dtac Buddy เพื่อนซีคู่ไอทีคุณมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ คะ มีใครที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าคะ แหม การสื่อสารของคุณเนี่ยก็จะไม่สะดุดเลยนะคะ เพราะว่า dtac data roaming เนี่ยเขาก็จะมีบริการนะคะ ให้เพื่อนๆ เนี่ยสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ใช้ 3G ได้อย่างราบรื่นในประเทศนั้นๆ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ วิธีการเปิดใช้บริการก็ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ไปที่ dtac Online Community นะคะ หรือว่าโทร 1678 นะคะ dtac Call Center หรือคุณผู้ชมก็อาจจะไปที่ศูนย์บริการ dtac ใกล้บ้านคุณค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบให้นะคะ ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนซิมการ์ดหรือไม่ เพราะว่าบริการนี้นะคะ สามารถรองรับใช้ได้เฉพาะกับซิมการ์ดแบบ 2G หรือ 3G เท่านั้นค่ะ การตั้งค่าของระบบนะคะ เราก็สามารถเข้าไปโหลดไฟล์ PDF มาเก็บไว้ และตั้งค่าตามลิงก์นี้เลยนะคะ หรือว่าจะทำตามแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ให้ตั้งค่าค้นหาสัญญาณในต่างประเทศเร่งด่วน โดยกดดอกจัน 124 ดอกจัน 5 ดอกจัน 2 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วโทรออก โดยเมื่อเดินทางไปถึงประเทศปลายทางแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดเครื่องและรอการค้นหาสัญญาณประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ถ้ายังไม่พบสัญญาณก็สามารถเข้าไปตั้งค่านะคะ ถ้าสำหรับ iOS ไปที่ Setting ต่อด้วยไปที่โทรศัพท์ ต่อด้วยแอปพลิเคชันสำหรับซิม และต่อด้วย Network Support ไปที่ Roaming Fast Search ส่วนกรณีกลับไทยแล้วก็เลือก Domestic Fast Search แล้วก็ยืนยัน Yes เลยค่ะ สำหรับ Android นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปตั้งค่าระบบที่หน้าแรก โดยเลือก Apps เลือกไอคอนรูป SIM dtac Services แล้วก็ต่อด้วย Network Support ต่อด้วย Roaming Fast Search กรณีกลับไทยแล้วก็เลือก Domestic Fast Search แล้วก็ยืนยันว่า Yes เช่นเคยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ BlackBerry นะคะ ก็ให้เข้าไปตั้งค่าระบบที่หน้าแรก เลือกไอคอนรูป SIM dtac Services เลือก Network Support เลือก Roaming Fast Search กรณีกลับไทยแล้วก็เลือก Domestic Fast Search แล้วก็ยืนยัน Yes เลยค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ใช้ Windows Phone นะคะ ก็ให้เข้าไปตั้งค่าระบบที่การตั้งค่า ไปที่เครือข่าย แล้วก็ต่อด้วยแอปพลิเคชันสำหรับซิม ต่อด้วย Network Support แล้วก็ Roaming Fast Search กรณีกลับไทยแล้วก็เลือก Domestic Fast Search แล้วก็ยืนยัน Yes ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการตั้งค่าเพื่อการสื่อสารที่ไม่สะดุดจาก dtac ค่ะ บ๊ายบาย